พูดจบเราสองคนรีบยกเสื้อคลุมหัว อุดปากอุดจมูกป้องกันใบหน้าตนเองสุดชีวิต ผมเดาได้ว่าถัดจากนี้ผุนฝุ่นผงต้องโปรยลงมาเหมือนหิมะตก แต่ไม่นึกว่าคราวนี้กลับมีเพียงขี้ฝุ่นเล็กน้อยผมกับนายอ้วนรออยู่สักพักปัดฝุ่นบนผมทิ้งแล้วรู้สึกแปลกใจ ที่นี่มีแม่บ้านมาทำความสะอาดงั้นเหรอ นายอ้วนกล่าวผมส่ายหน้า อาจเป็นเพราะกระดาษที่บุปิดที่นี่เป็นกระดาษสีดำชนิดนี้นายดูสิชั้นที่เราผ่านมาใช้กระดาษบุหน้าต่างสีขาวทั้งนั้นซึ่งเปื่อยยุ่ยไปหมดแต่กระดาษดำที่นี่ยังมีสภาพดีฉันว่ามันต้องผ่านกรรมวิธีพิเศษ ผมใช้เท้าเขี่ยขี้ฝุ่นบนพื้นแล้วก็พบว่าฝุ่นที่นี่บางมากและเป็นสีเทาจึงหยิบขึ้นมาขยี้ดู ก็พบว่ามันคือฝุ่นจริงๆไม่ใช่ฝุ่นผง ผมถอนหายใจอย่างโล่งอกที่นี่ปลอดภัยผมนึกว่าตัวเองต้องละลายเสียแล้วดูท่าความประจักษ์นิยมก็ยังใช้การไม่ได้นึกพลางผมก็ได้กลิ่นที่ไม่น่าอภิรมย์จากนั้นก็พบว่าขากางเกงและประตูที่พวกเราล้มทับเปียกแฉะไปหมด เมื่อดมดูผมก็ถอนหายใจเฮือก นายอ้วนนายเบรกไม่ทันสินะ เชี่ยเอ้ยประตูเขื่อนของฉันเพิ่งจะเปิดเท่านั้นนายแม่งก็ล้มละ นายทำให้ตัวเองพึ่งพาได้สักหน่อยจะได้ไหมถ้านายอึดอีกนิดนะฉันก็ฉี่เสร็จแล้ว นายอ้วนจุดบุหรี่ตบเป้ากางเกงตัวเอง ฉันต้องใช้เวลาสุดท้ายทั้งหมดรีบหดของวิเศษของฉันกลับเข้าที่ไม่อย่างนั้นล้มลงไปอีท่านั้นนะซ้ำยังติดคากับซอกต่อให้ปืนใหญ่มาจากไหนก็หักได้เหมือนกัน ผมพูดนายยัดของนายกลับคืนไปก่อนเถอะ พูดพลางก็ลุกขึ้นสะบัดขากางเกงพลางเปิดไฟฉาย ส่องดูตัวอักษรบนป้ายไม้รอบฝาห้อง ป้ายไม้ผุพังรุนแรงดูจากตัวอักษรเริ่มต้นไม่กี่ตัวผมพบว่ามันคือบทความชีวประวัติของผู้วายชน เขียนด้วยตัวอักษรจีนโบราณ ผมอ่านจนจบอย่างรวดเร็วรู้สึกดีใจสิ่งที่เขียนอยู่บนนั้นแม้ไม่ใช่เรื่องที่ผมอยากรู้แต่มีมูลค่ามากเหลือเกิน เราสามารถวิเคราะห์ความลับสำคัญบางส่วนของวงตระกูลบ้านสกุลจางได้จากข้อความเหล่านี้อีกอย่างความลับที่ได้ไม่ใช่ได้มาจากการประมวลผลข้อมูลต่างๆไปเองอย่างเดาสุ่ม ชีวประวัติที่บันทึกไว้ป้ายสุสานเป็นข้อมูลตรงที่สามารถเชื่อถือได้ว่าเป็นเรื่องจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ บทที่ห้าสิบผังตระกูลบ้านสกุลจาง ศพในโลงไม้สีดำใบนี้น่าจะเป็นใครคนหนึ่งในรุ่นที่สามสิบสี่ของบ้านสกุลจาง ว่าตามข้อความที่เขียนไว้บนป้ายสุสาน เขาน่าจะเกิดในช่วงกลางราชวงศ์ชิงมีชื่อว่าจางเซิงฉิง ชีวประวัติของเขาผมไม่ขอเท้าความประเด็นอยู่ที่อายุของคนผู้นี้ อ่านจากบันทึกบนป้ายแล้วเขาผู้นี้อายุหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าปี อายุยืนเหมือนจะเป็นอัตลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของคนตระกูลนี้ คนผู้นี้ตายในการสู้รบครั้งหนึ่ง สมัยนั้นน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ชายแดนลุกเป็นไฟมากที่สุด คนผู้นี้ตายในเขตเกาหลีเหนือ คนในตระกูลพาศพกลับมาบรรจุไว้ที่นี่ เกียรติคุณของคนผู้นี้ที่มีต่อวงตระกูลเขียนอยู่ท้ายชีวประวัติ รายยาวเป็นข้อๆ นอกจากบรรดาข้อความพิสดารแล้ว เรื่องที่ถูกอ้างถึงมากเป็นพิเศษมีสองเรื่อง เรื่องแรกคือบิดามารดาของเขา ดูเหมือนพ่อแม่ของเขาจะเป็นผู้สร้างวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ เขาจึงมีข้อได้เปรียบโดยกำเนิด เรื่องที่สองคือ บุกเบิกสุสานนับไม่ถ้วน สร้างทรัพย์สินมหาศาล พยุงบัลลังก์สกุลจู ทำคุณประโยชน์อเนกอนันต์ สกุลจูคือปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์หมิงแซ่จู จูจึงเป็นราชสกุล ด้วยเกียรติคุณสองข้อนี้ทำให้ได้นำมาบรรจุไว้ในหอสุสานประจำตระกูล จากข้อมูลนี้ อนุมานได้ว่าบ้านสกุลจางมีความเกี่ยวข้องกับราชสำนักในยุคนั้น ถึงขั้นเคยทำงานรับใช้ราชสกุลหลายอย่าง นี่ยังเป็นคำอธิบายได้ด้วยว่าเหตุใดบ้านสกุลจางจึงแคล้วคลาดจากกลียุคเสมอมา สามารถสืบทอดวงตระกูลตนเองได้ยาวนานขนาดนี้ จุดนี้คล้ายกับวงตระกูลลึกลับจำนวนมากในนิยาย ซึ่งเร้นกายอยู่ในป่าเขานับแรมปี เฝ้าพิทักษ์ความลับที่ไม่แพร่งพรายสู่คนนอก อาจเป็นวิทยายุทธ อาจเป็นตำราพิชัยสงคราม หรือแม้กระทั่งวิชาไสยศาสตร์ จากนั้นทุกค่ำคืนจะมีคนเฝ้าดูปรากฏการณ์ของดวงดาว ในยามที่ใต้หล้าจะเกิดกลียุค ก็จะส่งคนจำนวนหนึ่งเข้าสังคม กอบโกยผลประโยชน์ที่ควรได้ ดีที่คนแซ่จางมีเยอะมากจริงๆ ทุกราชวงศ์จะมีคนเทพๆที่แซ่จางจำนวนหนึ่งเสมอ ไม่อย่างนั้นผมคงคิดต่อยอดไปไกลกว่านั้น ฉันนึกถึงนักพรตจางเทียนซือนะ จางเทียนซือจะเป็นคนบ้านสกุลจางด้วยหรือเปล่าอ่ะ นายอ้วนกล่าว จางเทียนซือก็คือหัวหน้าผู้ก่อการปลุกระดมโจรโพกผ้าเหลืองในสมัยต้นสามก๊ก มันก็ไม่แน่ เป็นพวกผู้วิเศษกันทั้งนั้น ผมกล่าว ความจริงเรื่องที่ผมสนใจยิ่งกว่า ส่วนที่ให้ข้อมูลกับผมได้มากกว่าคือรายละเอียดส่วนใหญ่ในชีวประวัติ เริ่มจากผมแน่ใจแล้วว่าบ้านสกุลจางจะเคลื่อนไหวในประเทศจีนตอนเหนือมาโดยตลอด ตั้งแต่สถานที่เกิด สถานที่เคลื่อนไหวที่บันทึกไว้ที่นี่ แทบจะเป็นภาคเหนือของประเทศจีน ติดกับเกาหลีเหนือทั้งสิ้น ซึ่งก็คือรอบๆภูเขาฉางไปซานนั่นเอง สถานที่แถบนั้นในยุคโบราณยังไม่นับเป็นอาณาเขตประเทศจีน ส่วนมากเป็นเขตปกครองของชนกลุ่มน้อย แสดงว่าบ้านสกุลจางเป็นวงตระกูลใหญ่ชาวฮั่นที่แฝงตนอยู่กับคนต่างเผ่า การดำรงชีพอยู่ในสถานที่เช่นนั้นได้ แสดงว่าต้องมีอิทธิพลเป็นอย่างมาก ถัดมาสิ่งที่ผมพอจะแน่ใจได้เบื้องต้นก็คือ ภายในบ้านสกุลจางมีการแตกแขนงออกไปอีกหลายกิ่ง อย่างเช่นสายของบุคคลผู้นี้มีชื่อว่าฉีผานจาง ฉีผานจางแปลว่าจางกระดานหมากรุก อย่างเช่นสายของคนบุคคลผู้นี้มีชื่อว่าฉีผานจาง ถึงแม้คนพวกนี้จะสังกัดบ้านสกุลจางดั้งเดิมทั้งสิ้น แต่เพราะมีจำนวนมากเกินไปจึงแบ่งออกเป็นสายๆคล้ายกับแปดกองธงของชาวแมนจู ซึ่งบ้านสกุลจางมีด้วยกันทั้งสิ้นห้าสาย คนคนนี้น่าจะนำมาบรรจุหลังเรือนโบราณหลังนี้สร้างเสร็จ ขณะนี้ผมนึกถึงสุสานพันมือชั้นล่าง นึกได้ว่ามือพวกนั้นอาจไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคิด อาจเป็นเพราะระหว่างการขนย้ายจากสุสานเก่าศพในเรือนโบราณหลังเก่ามีจำนวนมากเกินไป ไม่สามารถขนย้ายทั้งโลงมายังเรือนหลังใหม่ ดังนั้นผู้ที่มีความสำคัญไม่มากนัก จึงใช้มือแทนร่างนำมาบรรจุไว้ก็พอ อีกประการหนึ่งผมจับใจความได้ว่าสายฉีผานจางนับเป็นสายที่มีฐานะสูงส่งในตระกูล สาเหตุคือฉีผานจางมีกิเลนบนตัว ขณะนี้ผมยังจับความในไม่ได้แต่ผมพอจะเดาความสำคัญของมันได้ลางๆ อ่านบันทึกประจำสุสานจบ นายอ้วนขยิบตาให้ผมบุยใบไปทางโลงไม้สีดำยักษ์ หมายความว่าเปิดคืนกำไรกำหน่อยไหม ผมมองดูโลงศพข้างๆ โลงไม้ดำทำมาจากไม้แบบเดียวกับที่ใช้สร้างเรือนหลังนี้ทาด้วยสีดำสามชั้น งามสง่าน่ายำเกรง นายอ้วนเช็ดขี้ฝุ่นด้านบนออก เนื่องจากมีอายุยาวนาน สีดำหลายจุดแตกล่อนเผยให้เห็นสีไม้เก่าแก่ด้านใน โรคนักศึกษาสถาปัตย์ของผมกำเริบอีกแล้ว ผมรู้ประโยชน์อีกอย่างของบ่อทรายชั้นล่างสุดแล้ว สถานที่แห่งนี้อุดมด้วยเส้นทางน้ำใต้ดิน ภายในภูเขามีความชื้นสูงซึ่งเป็นตัวเร่งให้โครงสร้างไม้ของเรือนผุพังเร็ว ชั้นทรายดูดที่พวกเราตกลงไปนั้นเป็นชั้นป้องกันความชื้นข้างใต้ไม่ให้ลอยขึ้นมา ผมคาดว่าชั้นบ่อทรายใต้ดินไม่ได้มีเพียงชั้นเดียว เท้าของเราเหยียบถึงแผ่นหินใต้บ่อทรายก็จริงแต่ใต้แผ่นหินลงไปอาจยังมีทรายอีก ผมมองดูโลงศพรู้ว่าจำเป็นต้องเปิดดู แม้จะมีประสบการณ์มาแล้วกี่ครั้งการเปิดฝาโลงก็ยังเป็นเรื่องน่าสะพรึงสำหรับผม แต่มาถึงขั้นนี้จะให้ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นก็เป็นไม่ไปไม่ได้ บ้านสกุลจางเป็นสำนักฝ่ายเหนือ ในอ้วนบอกว่าจะปฏิบัติด้วยพิธีกรรมทางสายเหนือ ผมนึกในใจว่าพิธีโจรกรรมสายเหนือสิไม่ว่า โจรขุดสุสานสำนักเหนือตกอับเป็นเวลานานแล้วในด้านหนึ่งโจรขุดสุสานสมัยนี้เห็นแก่ผลประโยชน์มากขึ้นทุกวัน อุปกรณ์เครื่องมือก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆไม่มีกระจายสนเรื่องพิธีรีตรอง อีกด้านหนึ่งเพราะธรรมเนียมปฏิบัติของสำนักเหนือเองทำให้การสืบทอดลดน้อยลงทุกทีไม่เหมือนสำนักใต้ไม่แบ่งพรรคไม่มีสำนักแค่เองติดตามข้าข้าก็จะสอนเองทุกอย่างทำไปเพื่อเงินทองและผลประโยชน์ในตอนท้าย ทำให้วิชาของสำนักใต้ไม่ขาดผู้สืบทอด อีกทั้งยังได้พัฒนาต่อยอดอยู่อย่างต่อเนื่อง ผมถามนายอ้วนว่าต้องทำอย่างไร เขาใช้เสื้อแทนไม้กวาดโกยฝุ่นในห้องมารวมกันเป็นกองจนฝุ่นฟุ้งตลบ เขาไอโครกโครกพร้อมกับหอบฝุ่นทั้งหมดไปยังมุมของตะวันออกเฉียงใต้ของห้อง ปักบุหรี่ลงไปสองสามมวนทำท่าจะถุดจะจุด แต่เกิดเอะใจแล้วหันมาถามผม เทียนเจินบุหรี่ของนายยี่ห้ออะไร ห่วงเฮ่อโหล ผมตอบ มามาเปลี่ยนกันหน่อย นายอ้วนขอบุหรี่ผมไป เราจะให้บรรพบุรุษของเสี่ยวเกอร์สูบชนิดสองละแปดหยวนของฉันไม่ได้พวกเราแวะมาเยี่ยมเยียนครั้งแรกอย่าให้เสี่ยวเกอร์ต้องเสียหน้า พูดจบก็จุดบุหรี่แล้วกราบไหว้มุมห้องสวดว่า เอิ่มคือเราเป็นสหายของจางฉีหลิงลูกหลานของท่าน วัตถุประสงค์การมาคราวนี้ไม่ใช่จะมาคว่ำกรวย เราแค่มาเอิ่ม มาเยี่ยมเยียนสำนักกันเท่านั้นเมื่อได้พบกับเหล่าผู้อาวุโสทุกท่านแล้วก็จะถือก็จะถือโอกาสติวเข้มน้องจางไปด้วยเลยท่านคงรู้ว่าลูกหลานบ้านท่านความจำไม่ค่อยดีอยู่แล้วอีกอย่างนะเสี่ยวจางก็ไม่รู้ไปอยู่ไหนตอนนี้เราก็กะจะขอถามทางจากท่านสักหน่อยด้วย ถ้าท่านรู้ก็อย่าได้ทำอะไรทั้งสิ้นอย่าได้พูดอะไรทั้งนั้นหรือถ้าท่านไม่รู้ก็ขอให้เงียบๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะนะโมตัสสะอมิตพุทธ ผมนึกในใจว่าบ้าบอคอแตกอะไรของเองตบหลังเขาทีหนึ่งดึงเขาลุกขึ้น สองคนชักเหล็กแหลมออกมาแทงลงไปตรงรอยแยกระหว่างฝาโลงสองข้างงัดตะปูเหล็กขึ้นมาก่อน จากนั้นสูดลมหายใจลึกๆค่อยๆดันฝาโลงไปข้างหนึ่งอย่างระมัดระวัง ขณะที่ฝาโลงตกพื้นพื้นอาคารสั่นสะเทือนทั้งหลังพวกเราป้องปากจมูกปัดฝุ่นที่ฟุ้งออกแล้วมองเห็นภายในโลงศพ มีวัตถุคล้ายกับปุยนุ่นหนึ่งชั้น ผมใช้เหล็กแหลมเขี่ยดูพบว่ามันคือราแปลกๆชนิดหนึ่งเหมือนกับใยแมงมุมที่มีเศษสำลีสีขาวติดเต็ม นายอ้วนใช้เหล็กแหลมเขี่ยชั้นนั้นออก ก็เห็นร่างศพที่อยู่ข้างใต้ ร่างกายของศพย่อยสลายหมดแล้วเหลือเพียงโครงกระดูกขาวรายรอบมีวัตถุฝังร่วมจำนวนหนึ่งจำนวนน้อยมากถูกห่ออยู่ในปุยนุ่นประหลาดพวกนั้น นายอ้วนใช้เหล็กแหลมจิ้มขึ้นมาดูชิ้นหนึ่ง พบว่าเป็นมีดสั้นเล่มเล็ก ฝักของมีดสั้นยุ่ยจนเหมือนขนมเค้กแล้วพลอยบนฝักก็เหมือนเชอร์รี่สีแดงกับลูกองุ่นสีเขียว ผมชักมีดออกดูมันเป็นมีดโลหะสีดำสั้นกว่าเล่มของเมินโยพิง รูปทรงต่างกันส่องด้วยไฟฉายเรืองประกายสีดำแสดงให้เห็นถึงความคมกริบ ด้ามมีดก็ผุกร่อนรุนแรงผมจับตรงใบมีดเคาะด้ามจับกับฝาโลงแกะส่วนที่ผุพังทิ้งไปก็เหลือติดอยู่ไม่มากแล้ว ขณะกำลังจะโยนกลับเข้าโลงนายอ้วนก็ห้ามไว้ นายนี่มันยังไงกันนะอุตส่าห์ได้ของนิดๆหน่อยๆมาอย่างยากเย็นยังจะมาเลือกมากอีกเก็บเอาไว้เอาออกไปทำด้ามใหม่ไว้เป็นของขวัญวันเกิดให้เสี่ยวเกอร์ก็ได้ นายรู้เหรอว่าเขาเกิดวันไหนอ่ะ ผมพูดนายอ้วนรับมีดสั้นโลหะดำไปห่อเรียบร้อยแล้วยัดใส่เป้พูดว่า ฉันว่าเขาน่ะแม้แต่วันเกิดคืออะไรก็ยังไม่รู้สุ่มๆเลือกวันที่อากาศสดใสสักวันบอกว่าเฮ้ยวันนี้วันเกิดนายนะ แค่นี้ก็ใช้ได้ละตามนิสัยของเขาฉันว่าเขาไม่ถามด้วยซ้ำว่าวันเกิดคืออะไร มันก็จริงนับว่าใช้ได้ผมนึก ไม่รู้ว่าโลกนี้มีเทศกาลวันคนหูหนวกเป็นใบ้หรือเปล่า คนเงียบเฉยอย่างเขาสมควรฉลองวันเกิดวันนั้นถึงจะสมกัน ผมนึกภาพเหมือนโยพิงเป่าเค้กวันเกิดแล้วรู้สึกหนาวๆร้อนๆเหมือนกับเห็นผีเป่าโคมจึงเลิกคิดต่อ นายอ้วนควานหาอีกครู่หนึ่งเพราะว่าสิ่งของอื่นๆผุพังเน่าเสียเป็นก้อนๆทั้งหมด ด่าออกมาว่า บ้านสกุลจางก็ไม่ได้ร่ำรวยนี่หว่าของกำนันรับขวัญมีให้กันแค่เนี้ยทำเสี่ยวเกอร์ขายหน้าชัดๆบ้านสกุลจางบูชาอำนาจไม่ได้บูชาเงินทอง ผมกล่าวเห็นได้จากบันทึกประจำสุสานคนบ้านสกุลจางใช้ข้อได้เปรียบด้านฝีมือการคว่ำกรวยของตนเองไขว่คว้าอำนาจและคุ้มกันภัยให้วงตระกูลสำหรับมหานาทีแห่งประวัติศาสตร์ชนชาติจีนมีแค่เงินอย่างเดียวนั้นไร้ประโยชน์ นายอ้วนหยิบบุหรี่สามมวนเมื่อครู่กลับมาดีดขี้ฝุ่นทิ้งที่ก้นบุหรี่ทิ้งสูบฟอดสุดท้ายสองสามฟอดเอง ผมถามเขาว่าทำอะไรเขาบอกว่าของที่เหลือก็ผุพังเสียหายขนาดนั้น คงไม่มีของดีอะไรอีกจะปล่อยให้ไอ้ผียาจกนี่เอาเปรียบไม่ได้ ผมว่าเขา นายทำไมถึงได้เป็นพ่อค้าหน้าเลือดขนาดนี้เนี่ย นายอ้วนเพียงหัวเราะหึหึ เมื่อสูบบุหรี่จนหมดเขาก็ใช้เหล็กแหลมเขี่ยดูโครงกระดูก พวกเราเจอมือซ้ายของศพกระดูกนิ้วสองนิ้วยาวเป็นพิเศษ ผมเพิ่งจะได้เห็นโครงกระดูกของนิ้วยาวนั่นเป็นครั้งแรก บริเวณข้อต่อมีร่องรอยการบาดเจ็บจำนวนมากเห็นได้ว่ากว่าจะฝึกให้มีนิ้วเช่นนี้ต้องผ่านขั้นตอนที่เจ็บปวดพอสมควร ขณะเดียวกันผมยังพบอีกว่าตามข้อต่อใหญ่หลายแห่งของคนคนนี้ อย่างเช่นหัวไหล่ข้อมือมีลักษณะภาวะกระดูกงอกเกินอย่างน่าประหลาด นายอ้วนบอกว่าน่าจะเป็นผลข้างเคียงจากวิชาหดกระดูก ยามหดกระดูกต้องปลดข้อต่อหากใช้วิชาหดกระดูกบ่อยๆข้อต่อก็จะหลุดง่ายโดยอัตโนมัติ เมื่อต้องเอาชนะอาการข้อต่อหลุดจึงจำเป็นต้องฝึกกล้ามเนื้อพิเศษรอบข้อต่อจำนวนมาก กล้ามเนื้อกลุ่มนี้ฝึกยากเป็นพิเศษ ใช้เวลาหลายปีก้าวหน้าได้เพียงน้อยนิด กล้ามเนื้อกลุ่มนี้มีขนาดเพียงวงเสี้ยวบนหน้าผากเป่าบุญจิน คิดดูว่าต้องฝึกให้มันโตเท่ากล้วยหอมย่อมเจ็บปวดทรมานแสนสาหัสขนาดไหน นายอ้วนเล่าว่าเคยมีโอกาสฝึกวิชานี้อยู่ครั้งหนึ่ง เขารู้จักกับยอดฝีมือคนหนึ่ง บอกว่าโครงร่างของเขาเหมาะสำหรับฝึกวิชาหดกระดูก นายอ้วนตามไปฝึกอยู่หนึ่งวันสุดท้ายก็ซ้อมอาจารย์คนนั้นเสียน่วมแล้วหนีกลับมา บนหัวของกระโหลกโครงกระดูกนี้ผมเจอรูกระสุนสองรูขอบรูไม่เรียบน่าจะเป็นกระสุนลูกปลาย กระสุนเจาะเข้าไปจากด้านหนึ่งแต่ไม่ทะลุออกลูกกระสุนน่าจะยิงจากระยะประชิด หากยิงจากระยะห่างควรจะเป็นรูเล็กๆเท่าเม็ดงาจำนวนมาก กระสุนลูกปลายตกค้างอยู่ในสมอง ก่อนตายผู้อาวุโสท่านนี้คงเจ็บปวดอย่างมาก ต่อให้คนบ้านสกุลจางจะเก่งกาจแค่ไหนเจออาวุธปืนก็ต้องยอมจำนน ผมรู้สึกว่าไม่มีเบาะแสใดๆอีก ก็คิดจะปิดฝาโลงขณะตรงเข้าไปจะยกผมก็เห็นว่าด้านในฝาโลงยังมีตัวหนังสือแกะสลักเอาไว้จำนวนมาก เราหงายมันขึ้นก็พบว่าเป็นผังตระกูลบ้านสกุลจางแบบง่ายๆ ด้านบนเป็นชื่อบิดามารดาส่วนบุตรธิดาอยู่ข้างๆ สิ่งที่ผมแปลกใจก็คือบิดามารดาของคนผู้นี้แซ่จางทั้งคู่ เขามีลูกชายสองคนคนหนึ่งแต่งงานแล้ว ลูกสะใภ้ก็แซ่จางลูกสาวสองคนแต่งงานแล้วสามีก็แซ่จาง นายรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆหรือเปล่า ผมถามนายอ้วน นายว่าหมอนี่ตายตอนอายุเท่าไหร่ นายอ้วนกล่าว มีลูกตั้งสี่คนโคตรเจ๋งอ่ะ ระบบศักดินาของประเทศจีนสมัยโบราณเขาเน้นเรื่องเพิ่มจำนวนคนในครอบครัวเพื่อสร้างอิทธิพลเขาอาจมีลูกตั้งแต่ยังหนุ่มก็ได้ ผมพูดอีกอย่างคนสกุลจางอายุยืนเป็นบ้าถ้าพวกเขาอยากมีลูกมีจนครบหนึ่งทีมฟุตบอลก็ยังฟิตเปรี้ยเรื่องแปลกๆที่ฉันว่าไม่ใช่เรื่องนี้ พูดพลางผมก็ชี้แส้ในนี้ให้ดู อาจจะเปลี่ยนแส้กันภายหลังหรือเปล่า ผมส่ายหน้า ฉันแทบจะแน่ใจว่าวงตระกูลนี้แต่งงานกันภายในบ้าน สกุลจางเป็นวงตระกูลที่ปิดกั้นพวกเขาไม่ดองญาติกับคนโลกภายนอก พวกเราช่วยกันปิดฝาโลง ตอกตะปูกลับคืนผมพูด ฉันต้องไปห้องถัดไปป้ายบันทึกสุสานพวกนี้มีความสำคัญมากฉันต้องอ่านให้ละเอียดมันต้องมีข้อมูลมหาศาลแน่ๆบทที่ห้าสิบเอ็ดสำรวจกันต่อ เมื่อรู้ว่าที่นี่ไม่มีผงพิษพวกนั้น นายอ้วนก็ซ่าขึ้นเยอะ พอถึงห้องถัดไปเขาก็ถีบประตูเข้าไปเลยสภาพข้างในแทบจะเหมือนกับห้องข้างๆเพียงแต่รูปทรงของโลงไม่เหมือนกัน ห้องนี้เป็นโลงชนิดผอมยาวบนโลงระบายสีทองเป็นลวดลายที่ดูไม่ออก เหมือนจะเป็นที่บรรจุศพสตรี ผมไม่แยแส เพียงอ่านป้ายสุสานต่อแล้วก็พบว่าผมเข้าใจผิด เจ้าของโลงนี้ยังเป็นเพศชายเช่นเดิม เขาชื่อจางรุ่ยซานสงสังกัดสายฉีผานจางเช่นกัน ผมอ่านชีวประวัติจนจบแล้วก็รู้ว่าเขาคล้ายกับคนที่ผมเห็นจากห้องข้างๆน่าจะตายในเหตุการณ์สู้รบครั้งเดียวกัน ดังนั้นจึงบรรจุศพไว้ห้องติดกัน สิ่งเดียวที่แตกต่างคือบิดามารดาของคนผู้นี้ไม่มีชื่อเสียงเหมือนคนห้องข้าง เหตุที่รับการปฏิบัติเช่นเดียวกันเป็นเพียงเพราะพบหนึ่งสุสานบริหารงานดีเท่านั้น แต่ในเชิงรายละเอียดผมดูออกว่านายจางรุ่ยซานคนนี้มีนิสัยที่ต่างกันกับคนห้องข้างๆ คนห้องข้างๆเป็นประเภทอยู่ในกฎกรอบส่วนจางรุ่ยซานเหมือนจะเคยร่ำเรียนหนังสือฝรั่งรู้หลักเหตุผลช่างเรียบเรียงเขียนแต่ง น่าจะเป็นสายหัวคิดทันสมัย และเก่งกาจในการประพันธ์ นายอ้วนบอกว่าพวกศพบริเวณแถบนี้น่าจะตายจากการสู้รบครั้งเดียวกัน หากผมอยากได้เบาะแสอื่นควรเดินไปไกลอีกหน่อยอาจได้เห็นอะไรที่ใหม่กว่า ผมเห็นด้วยจึงพากันออกไป เดินตามระเบียงขึ้นหน้า ทีแรกผมคิดว่าจะเดินไปสักครึ่งชั้นค่อยว่ากันเพราะการสู้รบครั้งหนึ่งหากมีการใช้อาวุธปืนคนตายสักหลายสิบคนเป็นเรื่องธรรมดาแต่เพียงเดินไปได้เก้าได้ราว หกสิบเจ็ดสิบ เมตร ผมกับนายอ้วนก็ต้องหยุดเพราะเราพลันเห็นว่าช่วงกลางของระเบียงมีห้องห้องหนึ่งประตูเปิดอยู่ พวกเราไม่ได้เป็นคนเปิดอย่างแน่นอน เราส่องไฟดูก็พบว่าประตูห้องห้องนี้ใหญ่เป็นพิเศษ ใหญ่กว่าห้องข้างๆถึงสามเท่าตัว การตกแต่งภายในห้องก็ต่างกัน เมื่อส่องเข้าไปดูโลงใหญ่เพียงใบเดียวข้างในฝาโลงได้เปิดออกแล้วอีกทั้งไม่ได้ปิดกลับคืนเหมือนอย่างที่เราทำ ฝาโลงหงายตกอยู่กับพื้น เกิดอะไรขึ้นน่ะ นายอ้วนมองผม พวกเซลเกอร์เคยมาที่นี่งั้นเหรอ ผมส่ายหน้าแต่คนในโรงนี้ต้องไม่เหมือนกับคนอื่นๆนายดูห้องนี้สินี่มาระดับ President Suite แล้วนะ พวกเราเดินเข้าไปเมื่อส่องไฟลงพื้นก็พบความผิดปกติ บนพื้นไม่มีรอยเท้าบานพับประตูที่อาออกก็เก่ามาก รอยแตกเกิดจากการถูกถีบก็ผุพังรุนแรง รอบๆขอบโลงเต็มไปด้วยขี้ฝุ่น ในห้องมีกระถางธูปหลายใบตั้งเรียงอยู่รอบห้อง ก็มีฝุ่นเกาะเต็มเช่นกัน ประตูบานนี้ถูกเปิดออกนานแล้วโลงศพก็ถูกเปิดออกนานแล้วดูจากความหนาของฝุ่นอย่างน้อยๆก็เป็นเวลาสิบกว่าปีแล้ว ดูท่าเคยมีคนมาก่อนหน้าเราแต่ไม่ใช่เสี่ยวเกอร์ เมื่อตอนส่งศพครั้งสุดท้ายหรือเปล่า บ้านนายน่ะสิส่งศพเสร็จแล้วแวะปล้นสุสานเนี่ยนะบรรพบุรุษนายไม่ประสาทเสียก็คงไม่ได้แล้วล่ะ ผมพูดต้องไม่ใช่เมื่อตอนส่งศพหรอกนี่คือการปล้นสุสาน เชี่ยเอ้ยทีมเราทุกคนเป็นหัวกะทิของหัวกะทิสุ่มเอาใครออกไปก็เป็นระดับเขย่าวงการขุดสุสานโลกกันทั้งนั้นยิ่งเสี่ยอ้วนนี่มีฉายาไปถึงองค์ชายอ้วนแห่งโลกคว่ำกรวยเลยนะ พวกเราจะมาที่นี่ยังหมดพลังกันขนาดนี้มีตั้งกี่คนที่เป็นตายยังไม่รู้จะมีใครเก่งกาจกว่าเราอีกงั้นหนอ เงาผีก็บอกไม่ใช่หรอตอนนั้นพวกเขามีกันหลายคนเข้ามาถึงในเรือนโบราณนี้แต่ก็ตายอยู่ข้างในไงคนที่เปิดโลงนี่อาจเป็นฝีมือของคนกลุ่มนั้นก็ได้ นี่ก็เป็นเหตุการณ์ตั้งสามสิบปีก่อนแล้วนะ พวกเขาเป็นคนส่งคณะศพเข้ามาไม่ใช่เหรอมีการถือโอกาสแวะฉกของกันด้วยเหรอ ผมกล่าวคนพวกนั้นก็มีชาติกำเนิดจากโจรขุดสุสานกันทั้งนั้นคุณธรรมไม่ได้สูงส่งกันอยู่แล้วถ้าขากลับจะหยิบฉวยอะไรติดไม้ติดมือก็เป็นไปได้สูงแต่ยุคสมัยนั้นมีสงครามเย็นที่รุนแรง คนคณะนั้นเข้ามาในเรือนด้วยต่างคนต่างมีวัตถุประสงค์เป็นอื่นกันหรือเปล่าเงาผีก็อาจไม่รู้หรือรู้แต่ก็ไม่เล่าแต่ตามสถานการณ์ขณะนั้นความเป็นไปได้เรื่องนี้มีอยู่ ผมส่องไฟเข้าไปดูในโลงข้างในโลงเป็นใบยักษ์มีโครงกระดูกร่างหนึ่งถูกขี้ฝุ่นเกาะมิด สภาพไม่ต่างจากที่ผมเห็นก่อนหน้า ผมหันไปมองบนผนังเพื่อเพื่อดูชื่อของเขาผู้นี้ นายผู้ยิ่งใหญ่ผู้นี้คือใครกันแน่ เมื่อมองเพียงแวบเดียวผมก็ชะงักงันนึกว่าอ่านผิด เดินเข้าไปดูใกล้ๆแล้วผมก็เห็นตัวอักษรสามตัวที่คุ้นตา จางฉีหลิง นี่มันโลงศพเสี่ยวเกอร์นี่หว่า นายอ้วนกล่าวที่แท้เสี่ยวเกอร์เป็นบ้าจ่างเหรอ อย่าเพ้อเจ้อผมกล่าวรีบชูไฟฉายขึ้น ส่องดูตัวหนังสือถัดจากนั้น มันต้องมีในอย่างอื่นไม่มีทางเป็นอย่างที่เห็นผิวเผิน